สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดไพ่นำดวงจากไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะ ว่าชาวราศีเมถุนจะได้ไพ่พระพิฆเนศปางอะไรนะคะ หมายเลขอะไรนะคะ ขอไพ่สองใบนะคะ ท่านได้ไพ่ ปางสามเสียนหมายเลขยี่สิบแปดนะคะ มีอำนาจทรัพย์สินความปลอดภัยนะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะ ได้ไพ่หมายเลขสองสองนะคะ ปางงาเดียวนะคะ ชัยชนะ ขจัดอุปสรรคประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ นี่ก็คือไพ่นำดวงท่านนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูไพ่พื้นดวงประจำเดือนท่านเดือนกันยายนของชาวราศีเมถุนนะคะ เรื่องราวของท่านจะ เป็นในแง่ใดบ้างจะเจออะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ พลังงานไพ่ด้านได้ไพ่ หมายเลขสามไม้เท้าค่ะ ใบที่สอง ราชาถ้วยค่ะ ใบที่สามนะคะไพ่สองถ้วยค่ะ ใบที่สี่นะคะได้ไพ่ราชินีไม้ค่ะ ใบที่ห้าค่ะได้ไพ่ The Lover ค่ะ ใบที่หกได้ไพ่ The Empress ใบที่เจ็ดในไพ่ The Tower ใบที่แปดนะคะได้ไพ่อัศวินดาบค่ะ ใบที่เก้าค่ะได้ไพ่ The Magician ใบที่สิบ ได้ไพ่ Death นะคะ อ่าอย่าเพิ่งตกใจนะไพ่ที่ขึ้นแบบนี้นะอย่างน้อยท่านยังมีไพ่ขยายเป็นสองถ้วยกับไพ่ The Empress อยู่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ที่ขึ้นไพ่ Death กับไพ่ The Tower ขึ้นแบบนี้มันคือการจบของปัญหานะะดูว่าเป็นปัญหาเรื่องอะไรนะคะ อ่าโอเคอาจารย์แปลอย่างนี้นะคะแปลทีละเรื่องทีละประเด็นเอาเรื่องงานก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะไพ่ center สามไม้เท้าแปลได้ทั้งเรื่องของงานและเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานนะคะ งานบางสิ่งบางอย่างถ้ามองดีก็ดีในแง่ใครที่ทำงานเป็นจ็อบจ็อบอ่ะ อ่าแปลว่างานตัวเนี้ยที่ท่านทำอยู่เนี่ย มันคือการลุล่วงการจบของปัญหาแปลว่างานนี้จะต้องจบลงที่ท่านผูกพันกับมันมาเนี่ยอ่า งานที่เรารับผิดชอบหรือผูกพันความหมาย Devil Tower มันแปลการจบนะแปลการจบแล้วจะมีการเริ่มต้นใหม่ก็คือไพ่หนึ่ง The Magician นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ Death ก็คือจบ จบแบบสมบูรณ์นะคะเพราะขยายด้วยไพ่สองถ้วยกับ Empress จบแบบสมบูรณ์ในแง่ไหนก็ในแง่เราได้รับผลตอบแทนในเรื่องของรายได้นั่นเองนะคะไม่ใช่ว่า ไม่มีไพ่เงินแล้วไม่ทายเรื่องเงินนะคะไพ่เงินที่สามารถทายได้ก็เป็นไพ่ถ้วยแล้วก็ไพ่เทพวีนัส อืมหมายเลขสาม Empress เนี่ยเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์อ่าตามตำนานคือเทพีดีมิเตอร์และตามความหมายของดาวศุกร์ก็คือเทพวีนัส เทพวีนัสเป็นเทพแห่งความงามเป็นเทพแห่งความสมบูรณ์เป็นเรื่องของการเงินได้นะคะแล้วตำแหน่งการเงินท่านก็เป็นไพ่สองถ้วยซะด้วยเพราะนั้นหนึ่งการจบ นะใครที่มองว่าเฮ้ยจบแล้วจะได้เงินไหมงานเนี่ยปิด อ่าปิดเคสได้ไหม งานสำเร็จลุล่วงด้วยดีไหมหรือจะมีปัญหาอะไรไหมถูกหลอกถูกโกงไหม อ่าก็ต้องบอกว่า no ไม่ งานเสร็จคุณก็รับผลประโยชน์ นะคะยิ่งไพ่ขยายคุณเป็นไพ่คิงกับควีนเนี่ยคุณก็ได้รับผลประโยชน์ตามที่คุณจะได้รับนั่นคือความหมายหนึ่งนะก็คือจบงานแล้วยังได้เซ็นสัญญาใหม่นะเนี่ยอย่างเงี้ยไปสองถ้วย นะคะเป็นเป็นลูกค้าเป็นการเริ่มต้นใหม่เซ็นสัญญาใหม่นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งใครที่ว่างงานแปลว่าท่านจะได้งานใหม่ทำงานที่แบบ ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์และ ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ดีด้วยได้หัวหน้าดีได้เพื่อนร่วมงานดีใครที่เริ่มต้นงานใหม่ก็ถือว่าดีด้วยนะคะอ่าเพื่อนร่วมงานนะคะในตำแหน่งเพื่อนก็คือไพ่ราชินีไม้กับสามไม้เท้าคือมิตรภาพที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงในการที่ท่านจะไม่ได้มีงานทำไม่ไม่มีรายได้เข้ามานะคะอาจจะมีความกังวลสำหรับใครที่ว่างงานเนี่ย ไพ่ Tower กับ Devil ก็กังวลเรื่องของราย รายรับเข้ามาเนี่ยอะไรจะมีเงินมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยท่านจะได้ได้งานทำท่านก็สิ่งที่ที่ท่านรออยู่สามไม้เท้า ก็ตอบโจทย์ในไพ่ Empress กับสองถ้วยคือได้งานนะคะ โอเค อ่าต่อไปนะคะ เอ่อก็จะเป็นในแง่ของ การเดินทางก็ได้นะคะ บางท่านนะคะอาจจะรอเรื่องของการเดินทางเรื่องของ การทำเอกสารมานานแล้วก็ได้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปสักทีเรื่องเอกสารก็คือไพ่ดาวพุธนี่แหละค่ะ The Magician เนี่ย นะคะ ท่านรอมานานก็คือไพ่ Devil กับ Tower แต่แล้วไพ่ แห่งการเดินทางนะคะก็จะมีไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่ธาตุลมขึ้นมานะคะแล้วก็ไพ่ The Magician ก็คือการเดินทางไพ่ดาวพุธดาวเมอร์คิวรีแม้กระทั่งไพ่ Death ก็แปลการเดินทางด้วยอาจจะเป็นทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเลยก็ได้ อ่าใครเดินเรื่องเรื่องของการเดินทางก็ได้ไปนะคะ โดยเฉพาะใครไปต่างประเทศเนี่ยคนรักก็รออยู่ก็ได้เนี่ยท่านจะได้เจอกันนะใครที่คุยกันยังไม่เคยเห็นหน้ากันเนี่ย ก็จะได้เจอกันพูดเรื่องของความรักต่อไปได้เลยนะคะใครที่มีความรักและฝันว่าจะได้เจอกันคุยกันมาตั้งนานไม่ได้เจอสักทีอ่ะก็มีเกณฑ์แล้วล่ะค่ะนั่งรอคอยนั่งอยู่หน้าบ้านกับสุนัขตัวน้อยเนี่ย นะพอมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาท่านก็จะได้เจอคนนั้นคนนั้นน่าจะเป็นพ่อไม้ลูกติดเนาะ อืมหรือแม่ไม้ลูกติดก็ได้นะถ้าเป็นผู้ชายอาจจะประมาณนั้นแต่เขาก็มี เหมือนกับมีความเป็นอยู่ที่ดีฐานะดีดูแล support ท่านได้นะในเรื่องของที่ความรักเข้ามาแบบนี้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าใครที่มีความรักแบบมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยก็แสดงว่า ปัญหาจะคลี่คลายจบลงไปในทางที่ดีเขาเลือกท่านเขาตัดสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาทำลาย ความสุขของท่านเนี่ย Devil กับ Tower คือเขาเคลียร์เขาจบเขายังเลือกท่านอยู่อย่างแน่นอนนะในเรื่องของความรักอาจารย์แปลอย่างนี้นะใครที่มีปัญหาก็โอเคนะคะให้ เชื่อใจกันและฟังเหตุฟังผลอย่าใช้อารมณ์นะแบบนี้ทะเลาะกันบ้านแตกเลยนะถ้าใช้อารมณ์ต้องใจเย็นๆให้พลังงานธาตุน้ำนะธาตุน้ำก็คือไพ่ราชาถ้วยหรือแม้กระทั่งดาวศุกร์ นะคะดาววีนัสก็เป็นดาวธาตุน้ำเนี่ยใช้ความเย็นค่ะ เดี๋ยวความรักท่านก็จะดีขึ้นนะคะส่วนคนโสดอ่ะปักนี้ก็เดือนนี้อืมไม่ใช่ปักนี้เนาะคุมเดือนนึงก็ยังไม่ได้แบบอ่าดีเด่นมากเนาะ อืมสำหรับคนโสดที่ไม่ได้คุยกันเลยนะเพิ่งจะเจอกันใหม่ๆนี้อาจารย์มองไม่เด่นแต่ถ้าคนโสดที่คุยกันมานานแล้วมีเกณฑ์ได้เจอกัน อืมมีเกณฑ์ได้พบ คบหาดูใจนะแต่ถ้าคนโสดกรณีไม่มีใครเลยไม่ได้คุยใครเลยเนี่ย อ่าเดือนนี้น่าจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของงานแทน อ่าใช้ความรู้ทักษะท่านให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นประโยชน์เท่าที่ค่ะในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ท่านอยากเรียนบางคนอยากไปเรียนโหราศาสตร์หรือเปล่า เรียนไพ่ยิปซีหรือเปล่าอ่าเรียนอาชีพอะไรก็ได้ที่มีความคิดอยากเนี่ยทำได้เลยหรือเรื่องของขนมอาหารการกิน อืมนะคะ ธุรกิจออนไลน์อืมนะคะ สามารถทำได้นะคะเล่นหุ้นก็ยังได้ด้วยเนี่ยเรียนรู้ได้นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนรู้นะคะไพ่ The Magician อ่าความรักก็จะแปลประมาณนี้อืม ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องเตือนในเรื่องของ ถ้าผู้หญิงในเรื่องของ มดลูกนะคะรังไข่อาจจะมีซีสต์มีเนื้องอกให้ตรวจเช็คนิดนึง ใครที่ป่วยมานานในเรื่องนี้ถ้ามีเกณฑ์ผ่าตัด ผ่าตัดได้ปลอดภัยไม่ต้องห่วง หรือไพ่นี้ดีในแง่การทำศัลยกรรมก็ได้นะใครกำลังทำศัลยกรรมอยู่ก็ทำได้นะคะ ถือว่าปลอดภัยทำแล้วเด่นเสริมดวงค่ะไพ่ Empress สองถ้วย ทำแล้วเลิศทำแล้วทำให้เสริมในเรื่องของการงานการเงินท่านนี้ก็สมควรทำค่ะใครที่คิดจะทำอยู่แล้วลังเลอยู่เนี่ยอาจารย์มองว่าไพ่อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของศัลยกรรมเรื่องศัลยกรรมความงามได้หรือถ้ามีปัญหาสุขภาพก็เป็นเรื่องของการผ่าตัดแต่เจอหมอที่มีความสามารถ นะคะไม่ต้องกังวลผ่านได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ ผู้ชายก็เหมือนกันนะให้ระวังเรื่องของ อวัยวะสืบพันธุ์นั่นแหละถุงอัณฑะ นะคะแล้วก็ ริดสีดวงทวารอ่าเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งในโรคสุขภาพแบบนี้แต่ก็ยังสามารถรักษาได้นะนะคะอาจารย์แปลได้ประมาณนี้นะคะในเรื่องอุบัติเหตุก็ต้องระวังอย่าขับรถเร็ว นะอาจจะซ่อมดวงท่านโดยการบริจาคเลือดบริจาคโลงศพไปนะคะก็ มีโอกาสจะคลี่คลายนะคะ ดวงนี้อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ที่คุ้มครองดวงชะตาอาจจะเป็นพญายมนะคะ พญายมแล้วก็พระพิฆเนศ พระแม่อุมานะคะที่คุ้มครองดวงชะตา ดวงนี้อยู่นะคะของ ชาวราศีเมถุนอยู่นะคะ อ่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ บกพร่องอะไรไหมอืม ทุกวันพระได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนผลไม้หรือยังดูนิดนึงนะคะ ในตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือเคลื่อนย้ายอะไรแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไปจุดธูปขอ ขอขมาได้เลยนะคะ อาจจะมีปัญหานิดนึงอยู่ ทำให้ท่านแบบ มีอุปสรรคนิดนึงแทนที่จะได้เอาไม่ได้เนี่ยท่านไปแก้นิดนึงเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ โอเคขอไพ่สรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สรุปดวงของชาวเมถุนในทุกเรื่องเลยนะคะ อัศวินไม้ค่ะชัยชนะและความสำเร็จ The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่าลืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองดวงชะตาอยู่แค่ท่านทำในสิ่งที่เราทำอะไรไปประมาทไปที่อาจารย์พูดแก้ไขดวงขอได้นะคะ ไพ่ความยิ่งใหญ่จักรพรรดิค่ะ Emperor สองไม้เท้าการร่วมมือความฝันที่เป็นจริงเจ็ดถ้วยค่ะ ใครที่ไปสอบงานรับราชการไม่ว่าทหารตำรวจหรือ งานด้านการเมืองการปกครองงานด้านวิชาการ งาน ธุรการบัญชีจะได้รับความสำเร็จนะคะหรืองานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่ๆมีมีโอกาสลงทุนทำธุรกิจ กับหุ้นส่วนได้ด้วย นะคะ ใครที่ทำอยากลงทุนทำหุ้นส่วนก็ถือว่าสามารถทำได้นะคะไพ่ขึ้นแบบนี้ แล้วก็ยังเด่นความรักด้วยนะคะ ใครที่ไม่เจอกันก็จะได้เจอกัน อืมมีความเข้าใจกันยกระดับความสัมพันธ์ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ มีอนาคตร่วมกันความฝันที่เป็นจริงนะคะไพ่เจ็ดถ้วยสวยงามค่ะ ถือว่าดีในเรื่องของความรักดีแทบจะทุกเรื่องแล้วค่ะไพ่ปิดสรุปออกมาดีมากนะคะ โชคลาภก็จะต้องมีอ่าเด่นๆเลยนะคะไพ่จักรพรรดินะคะ เด่นที่ไพ่ความฝันเป็นจริงเอ้ยใครฝันตัวเลขนี่สามารถใช้ได้เลยนะคะไพ่หมายเลขเจ็ดถ้วยเนี่ย เสริมดวงได้ค่ะ องค์พ่อปู่ฤาษีช่วยท่านอยู่นะคะ โอเคค่ะไพ่ท่านดีมากอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้สมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ